โอ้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 ขับยากโอ้ยมันขับยากในขนาดนี้เนี่ยเออ เออโอ้ย ว้าโอ้ยเอาใหม่หนึ่งสอง โอ้ยหมุนติ้วเร็ว เออ มันยุ่งยากในขนาดนี้โอ้ยมันมันยุ่งยากในขนาดนี้เออ มันยุ่งยากในขนาดนั้นมันยุ่งยากในขนาดนี้นั่นยากในขนาดนี้ขนอน เออมันยากจังเลยมันยากมากเลยฉันจากฉันสั่งมาจากเอ้ยเมปี้มาเมปี้มัน ฉันซื้อมาในราคามาสักหนึ่งบาท มันใช้ยากจังเลยอ่ะราคาถูกก็จะดีที่ไหนได้โคตรแย่ เออฉันซื้อมาหนึ่งบาทเนี่ยคุ้มเหมือนราคาเลยอ่ะเออ เอ้ยลื่นอยู่เว้ย ไม่เป็นไรนะ ทำได้มันแค่ล้อสองล้อ เออ เออเอ้ย ว้า เลื่อนหน่อยครับ นี่เป็นไงเออเออฉันทำได้ฮึบไม่โอ้ย ฮึบว้ายโอ้ยล้มทำไมเนี่ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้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 ยขับยากเว้ย อืมอืม อืมอืมตั้งท่ารอละหนึ่งสองอือแมว ว้าวโอ้ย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 พุ่งแรงไปหน่อยโอ้ย โอ้ย ไก่ เออโอ้ย ยุ่งยากเนาะ อีมันยุ่งยากขนาดนี้นะอืม เออถอดล้อซะแล้วกันนะเฮ้ยลำบากจริงๆถอดล้อไปเลยโอ้ดีบ้าดีกว่าอยู่ข้าวแหละว้าย